ในพื้นที่ห่างไกลที่จังหวัดตากนะครับ มีหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งชื่อว่าห้วยแก้ว หมู่บ้านนี้เนี่ยถูกโอบล้อมเอาไว้ด้วยเงาของผืนป่า ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าป่ามรณะครับ แค่ชื่อก็ฟังดูน่ากลัวแล้วใช่ไหมครับ สถานที่แห่งนี้เนี่ยเต็มไปด้วยตำนานและความเชื่อที่น่าสะพรึงกลัว และเรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ ก็เริ่มต้นขึ้นที่นี่แหละครับ จุดที่ความเชื่อและเหตุผลต้องมาเผชิญหน้ากัน เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นด้วยตัวเลขตัวเดียวเลยครับ 19 เป็นตัวเลขที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่สำหรับคนในหมู่บ้านห้วยแก้วแล้วเนี่ย มันคือจำนวนที่หลอกหลอนพวกเขามานานแสนนาน เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความสูญเสีย แล้วก็ความลึกลับที่ไม่มีใครตอบได้เลย ใช่แล้วครับ 19 คือจำนวนของชาวบ้านที่เดินเข้าไปในป่าผืนนั้น แล้วก็ไม่เคยได้กลับออกมาอีกเลย พวกเขาหายตัวไปแบบไร้ร่องรอย ทิ้งไว้แค่ความเศร้า แล้วก็คำถามที่มันค้างคาใจของคนที่ยังอยู่นะครับ และนี่แหละครับคือศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมดป่ามรณะ สถานที่ที่น่าเกรงขาวขนาดที่ว่า แม้แต่ศาลเจ้าป่าที่คนเคยนับถือ ก็ถูกทิ้งร้างไป เพราะไม่มีใครกล้าที่จะล่วงล้ำเข้าไปในเขตแดนอาถรรพ์แห่งนี้อีกแล้ว ขนาดผู้ใหญ่บ้านอินนะครับผู้ที่ต้องแบกรับความทุกข์ของคนทั้งหมู่บ้านไว้เนี่ยยังเคยพูดเตือนด้วยความสิ้นหวังเลยว่า ป่านี่มันแรง มันเอาคนในหมู่บ้านไปแล้ว 19 คน คือพยายามทุกทางแล้วนะครับ แม้แต่หมอผีเก่งๆ ที่จ้างมาทำพิธี ก็ยังต้องหนีตายกันออกมาทุกคนเลย บอกว่าเจออาคมป่าที่มองไม่เห็นเล่นงานเอา แต่แล้วนะครับ ท่ามกลางความหวาดกลัวที่ปกคลุมทั้งหมู่บ้านเนี่ย การมาถึงของชายแปลกหน้าคนหนึ่งก็ได้เปลี่ยนทุกอย่างไปเลย เขาเป็นคนที่ไม่มองว่าความกลัวคือคำเตือน แต่กลับมองว่ามันคือคำท้าทายที่ต้องเข้าไปพิสูจน์ให้เห็นกับตา ตรงนี้เลยครับที่เราจะได้เห็นการปะทะกันของสองขั้วความคิดเลย ระหว่างผู้ใหญ่บ้านอินที่เต็มไปด้วยความเชื่อ ความกลัวและความศรัทธาในสิ่งลี้ลับ กับสุรัตน์นักท่องเที่ยวที่มองทุกอย่างด้วยหลักการของเหตุและผลล้วน ผมโตมากับป่า ผมเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นเท่านั้น โอ้โห นี่คือคำพูดของสุรัตน์เลยครับ เขาปัดเป่าตำนานท้องถิ่นทิ้งไปแบบไม่ใยดีเลย พร้อมกับเตรียมมีดพร้าคู่ใจ แล้วก็มุ่งหน้าเดินเข้าสู่ป่าตรงห้ามที่ทุกคนหวาดกลัว และทันทีที่สุรัตน์ก้าวข้ามเส้นแบ่งที่มองไม่เห็นเข้าไปในป่านั่นแหละครับ ความเป็นจริงที่เขายึดมั่นมาตลอดชีวิตก็เริ่มสั่นคลอน โลกที่เขาเคยเชื่อว่ารู้จักดีกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล อย่างแรกเลยที่เขาสัมผัสได้คืออุณหภูมิรอบตัวครับ มันดิ่งวูบลงมาแบบฉับพลันเลย จากอากาศร้อนๆของป่าเนี่ยกลายเป็นความหนาวเย็นที่มันผิดปกติมาก แล้วหลังจากนั้น ความเงียบก็เข้าครอบงำครับ คือมันไม่ใช่ความเงียบสงบแบบธรรมชาตินะครับ แต่มันเป็นความเงียบที่หนักอึ้งจนน่าขนลุก ขณะที่ว่าได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นโครมครามเลย แต่ที่มันแปลกประหลาดที่สุดเลยก็คือ ความรู้สึกที่มันผุดขึ้นมาในใจของสุรัตน์นี่แหละครับ มันคือความรู้สึกโหยหาที่คุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูก ราวกับว่าเขากำลังจะได้กลับบ้านที่จากมานานแสนนาน ความรู้สึกนี้มันดึงดูดให้เขาต้องเดินลึกเข้าไปในป่าอีก จนกระทั่งเขาเดินลึกเข้าไปถึงใจกลางป่า ในที่สุด สุรัตน์ก็ได้เผชิญหน้ากับต้นตอของตำนาน และความหวาดกลัวทั้งหมดที่เขากำลังตามหา ภาพที่ปรากฏตรงหน้าเขาก็คือ ผู้หญิงที่งดงามมากในชุดสบายสีเขียวมรกต แล้วเธอก็เอ่ยถ้อยคำที่น่าตกใจออกมาว่า ท่านคือสามีที่ข้าตามหาในทุกภพชาติ ใช่แล้วครับ เธอคือนางไม้ในตำนานนั่นเอง และนี่คือจุดที่ตัวเลข 19 มันกลับมาอีกครั้งครับ แต่กลับมาในความหมายที่โอ้โหน่าทึ่งกว่าเดิมมาก นางหมายอธิบายว่าชาวบ้าน 19 คนที่หายตัวไปก่อนหน้านี้ ก็คือร่างเกิดใหม่ใน 19 ชาติที่ผ่านมาของสุรัตน์นั่นเอง ที่นางพยายามจะนำตัวกลับมา แต่ก็ไม่เคยสำเร็จ จนกระทั่งมาถึงชาตินี้ นางไม้ยื่นข้อเสนอที่ทรงพลังที่สุดครับ เป็นคำสัญญาแห่งชีวิตที่เป็นนิรันดร์เราจะอยู่ด้วยกันชั่วกาลนานในที่ที่ความแก่ ความเจ็บ และความตายไม่มีอยู่ พูดยังไงก็คือสวรรค์ดีๆนี้เองครับ ที่ปราศจากความทุกข์ทั้งปวง และในที่สุดครับกำแพงแห่งเหตุและผลของสุรัตน์ก็พังทลายลงจนหมดสิ้น เขาถูกครอบงำด้วยความรู้สึกโหยหาที่คุ้นเคยนั้นจนหมดใจ เขาทิ้งเป้ ทิ้งมีดพระและทิ้งชีวิตในอดีตทั้งหมดของเขาลงบนพื้น แล้วก็ยื่นมือไปจับมือนางไม้ไว้แน่น ก่อนที่ทั้งคู่จะค่อยๆ จางหายลึกเข้าไปในป่ามรณะด้วยกัน เรื่องราวมันดูเหมือนจะจบลงตรงนี้ แต่เดี๋ยวก่อนครับคำถามที่แท้จริงมันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นต่างหาก เรื่องที่เราเพิ่งได้ฟังไปทั้งหมดเนี่ย สรุปแล้วมันคือเรื่องราวของความรัก หรือมันเป็นแค่เรื่องของความยึดติดกันแน่ เพื่อที่จะเข้าใจความหมายที่มันลึกซึ้งกว่านั้นของเรื่องนี้นะครับ เราต้องมาทำความรู้จักกับกุญแจสำคัญดอกหนึ่ง ที่จะไขปริศนาทั้งหมดนี้ได้ คำนั้นก็คือคำว่าอุปทานครับ อุปทานเนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็คือความยึดมั่นถือมั่น ความอยากที่จะครอบครองเป็นเจ้าของ มันคือพลังที่สามารถเปลี่ยนความรักที่ลึกซึ้ง ให้กลายเป็นเหมือนกับคุกทางจิตวิญญาณที่กักขังทั้งตัวเองและก็คนที่เรารักเอาไว้ พอเรามองแบบนี้เราจะเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับว่าความรักของนางไม้ที่เจือด้วยอุปาทานเนี่ยมันคือความต้องการที่จะครอบครอง เป็นพันธนาการที่เกิดจากความกลัวว่าจะสูญเสีย ซึ่งมันตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงกับความรักที่แท้จริง ที่มันนำมาซึ่งอิสระและความบอสบายใจ มันคือการปล่อยวาง ไม่ใช่การกักขัง เพราะฉะนั้นบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากเรื่องราวของสุรัตน์และนางไม้ก็คือหนทางที่จะหลุดพ้นจากวงจรแห่งความทุกข์แบบนี้นี่แหละครับ ซึ่งเป็นสัจธรรมที่จริง ๆ แล้วเราทุกคนสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตของตัวเองได้เลย หนึ่งทางนั้นก็คือปัญญาแห่งการปล่อยวางครับ เริ่มจากการมองให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนไม่เที่ยง หรือที่เรียกว่าอนิจจัง พอเข้าใจตรงนี้แล้วก็จะนำไปสู่การปล่อยวางเงาของอดีตได้ และทำความเข้าใจว่าแม้แต่ความรักเองก็ต้องปราศจากความยึดติด เพราะนี่คือทางเดียวเท่านั้นครับ ที่จะตัดบ่วงกรรมและทำให้เราได้พบกับความสงบที่แท้จริงได้ และสุดท้ายนี้ครับขอปิดท้ายด้วยคำกล่าวของพระอาจารย์บุญทรง ที่สรุปแก่นของเรื่องราวทั้งหมดนี้เอาไว้ได้อย่างเฉียบคมมากๆว่า สมบัติที่แท้จริงคือการเห็นแจ้งในอนัตตา ซึ่งก็คือการเข้าใจสภาวะที่ไม่มีตัวตนที่แท้จริง ให้เราไปยึดเหนี่ยว นี่คือปัญญาขั้นสูงสุดที่จะนำไปสู่การหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวงครับ ไม่ว่าจะเป็นพันธนาการจากนางไม้ หรือพันธนาการที่เราสร้างขึ้นมาผูกมัดตัวเองอยู่ในใจ ก็อาจจะต้องลองกลับมาทบทวนดูนะครับว่า ในชีวิตของเราตอนนี้มีพันธนาการแบบไหนที่กำลังรั้งเราไว้อยู่บ้างหรือเปล่า